ครับผมหมอเสรีนะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องของ ฝีที่ แคม ในอวัยวะเพศของสตรีนะฮะ ก็ไม่ได้บอกอายุอะไรมานะ ก็ ถ่ายรูปมานะเป็นฝีที่เราดูไม่ออกว่ามันเป็นบริเวณไหนน่าจะเป็นแคมใหญ่ นะฮะไม่น่าจะเป็น Bartholin cyst นะตอนแรกเราคิดว่าเป็น Bartholin cyst เวลาตอนที่อธิบายครั้งแรกเนี่ย ลักษณะเนี่ยเหมือนกับเป็น Bartholin cyst นะ Bartholin cyst ก็คือต่อมขับน้ำเมือก นะเวลาที่มีเพศสัมพันธ์เขาจะขับน้ำเมือกออกมาแล้วก็ ทำให้หล่อลื่นแล้วก็ไม่เกิดบาดแผลในช่องคลอด นะ ตอนนี้ ก็เป็นตุ่ม มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสัก ครึ่งเซนนะแต่ว่า มีลักษณะของ มันเหมือนสีเหลืองนะของหนองให้เราปรากฏเห็นแล้วล่ะ นะฮะ คือเวลาคือจริงๆแล้วอยากให้บ่งออกแต่ว่าเวลาถ้าเราจะบ่งนะ หรือว่ากรีดเอาหนองออกหรือบีบเอาหนองออกเนี่ย มันต้องสุกทั้งใบนะถ้าเกิดว่าเป็นบริเวณ ที่ผิวของช่องคลอดธรรมดาปากช่องคลอดธรรมดาหรือว่าแคมใหญ่เนี่ย มันจะเป็นพวก ต่อมทั้งหลายต่อมเหงื่อต่อมอะไรเงี้ยนะ มันก็อักเสบ ใช่ไหมฮะ เราก็ต้องให้มันแตกออกอะแต่ว่าควรจะให้แตกออกตอนที่มันสุกทั้งใบอะสุกทั้งหมดอะนะ ถ้ามันเพิ่งยังมีหนองบางส่วนในเวลาเราบีบออกมามันก็ยังมีการอักเสบประเดี๋ยวสักพัก ก็จะฟอร์ม นะผิวมันก็จะปิดเนี่ยก็ฟอร์มขึ้นมาอีกอันนี้ก็ สร้างความยุ่งยากให้กับเรานะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกินยาแก้อักเสบยาแก้อักเสบก็ต้องกินตัวที่ ซื้อตามร้านขายยาทั่วๆไปได้เป็นยาที่แก้หนองนะ ชื่อไดคลอกซาซิลินนะ500 มิลลิกรัม กิน1 เม็ด4 เวลานะ กินประมาณ 5-7 วัน นะถ้ามันไม่สุกทั้งใบเนี่ยปกติมันก็จะยุบไป หรือว่าถ้าเกิดว่ามันสุกทั้งใบแล้วเรากรีดแล้วก็หนองออกเนี่ย เราก็ มันก็จะแห้ง แห้งกลับมาเป็นปกติได้ นะ แต่อันนั้นก็เป็นหนองจาก เขาเรียกว่าต่อมพวกต่อมเหงื่อต่อมอะไรที่เป็นอักเสบขึ้นมานะแต่ถ้าเป็น Bartholin cyst หรือว่าต่อมขับน้ำเมือกแล้วเนี่ย ถ้าเป็นหนองแล้วก็เป็น หนองเนี่ยมันจะอยู่ที่มุมล่างนะของทั้งสองข้าง นะฮะอันนี้ต้องไปกรีด นะต้องไปโรงพยาบาลเพราะเขาต้องฉีดยาชา กรีดแล้วก็ใส่ drain นะแล้วก็เปลี่ยน drain ทุกวันมันก็จะปิด แต่ต้องเย็บขอบเพราะพวกนี้ปิดเร็วเพราะว่าปกติช่องคลอดก็จะมีเลือดไปเลี้ยงเยอะ นะ ก็จะ ทำให้ ไอ้ Bartholin cyst ที่เจออยู่บ่อยนะส่วนไอ้ที่อักเสบที่แขนนี่ก็เจออยู่ประปรายเหมือนกันนะ มันก็ติดขึ้นมาได้นะครับ ก็เหมือนกับผิวหนังทั่วๆไป นะแต่ผิวหนังบริเวณนี้จะมีเลือดไปเลี้ยงค่อนข้างจะเยอะ